สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Behind the Frame นะครับ ก็เป็นแนวเกมผ่อนคลายสบายๆ อบอุ่นหัวใจกันไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เจอเรื่องเครียดๆมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องโควิดก็ตามนะครับ เห็นข่าวแล้วก็น่าหดหู่ใจนะ ช่วงนี้นะครับ ก็เกมนี้ผมว่าน่าจะสามารถมาฮิลได้นิดนึงนะครับ คือสไตล์ภาพของตัวเกมนะครับ จะเหมือนเป็นเอ่อแอนิเมชันในสตูดิโอของจิบิเลยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ น่าจะดูผ่อนคลายดีนะครับ บวกกับเสียงเพลงประกอบนะครับ ก็ค่อนข้างไพเราะเลยนะครับ น่าจะผ่อนคลายกันไปนะ เนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวผ่านผลงานศิลปะนะครับ การแก้ไขปริศนาแนว puzzle นะครับ ของหญิงสาว ชายแก่ แล้วก็แมวตัวหนึ่งนะครับ ตัวละครน่าจะมีแค่สามตัวเนี้ยนะ เป็นเกมชิลๆนะครับ ผ่อนคลายกันไป แต่ว่าตัวเกมนะครับ ยังไม่ใช่เกมตัวเต็มนะ ยังเป็นตัว demo อยู่นะครับ อันนี้ผมก็ขอหยิบยกมาป้ายยากันก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะโอ้โห แค่งานเปิดมาก็แบบ จีบิชัดๆ เออ อันนี้ก็คือตัวเกมแล้วนะครับ มาถึงให้ทำอะไรเนี่ย ระบายสีเลยเหรอ อ๋อ นี่คือผลงานที่เราจะต้องวาดนะครับ เขาบอกว่าเขาอาจจะเอาผลงานนี้ไปแสดงที่นิวยอร์กเลยนะครับ โอเค ผลงานเนี้ยนะ <laughs> ดูสีสิ อ่ะ สีเหลือง ระบายนี่เลยครับ ก็เป็นเกมแนว puzzle นะครับ ไม่น่าจะยากจนเกินไปนะ บวกกับ healing จิตใจนะครับ ทำผลงานศิลปะ โอเค ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
That's it.
อ่า That's it แต่เหมือนว่าเสียงเพลงก็ยังไม่มีนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นบทนำอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็ระบายไปก่อนแล้วกันนะครับ สีเหลือง แหม แค่ระบายสีก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วอะ <laughs> ผ่อนคลายจัดๆ โอเค นี่จุดหนึ่งครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ ผมดูไม่ออกอะว่าคืออะไร <laughs> อันเนี้ย โอเค เรียบร้อย นี่เป็นไง จิบิชัดๆ แนะนำว่าให้ใส่หูฟังเลยนะครับ เสียงดีมาก เสียงไอ้ผู้กันล่วงเมื่อกี้นะ โอ้โหแบบ เสียงอย่างดี อ่ะ หยิบขึ้นมาครับ เขาบอกว่าเป็นแปรงผู้กันเก่านะครับ ก็ผ่านงานมาเยอะนะอันนี้ มันก็ทำงานได้ดีนะครับ ผ่านผลงานดีๆมาเยอะเลย โอเค นี่คือห้องของเรานะครับ ดูกราฟิกดิ สวยมากเลยนะครับ แต่ว่าห้อง ห้องรกไปไหมเนี่ย ของอย่างเยอะเลย โอเค เป็นห้องนอนนะครับ เอาไว้พักผ่อนนะ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นใช่ไหม โอเค เป็นโซฟาครับ อันนี้มีผลงานศิลปะอยู่
Oh.
เหมือนเขาบอกว่าเป็นผลงานที่คล้ายๆกัน สองรูปนะครับ
Oh.
อืม คล้ายๆกันนะ เหมือนต้องเราหาอีกรูปหนึ่งหรือเปล่า ลองดูสิ คือตัวเกมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับ แค่บอกเรื่องราวผ่านประมาณนี้ เอ้ยนี่ปะ คล้ายๆกันอยู่นะ
Huh?
เออ คนเดียวกันเลยนี่หว่า คนนี้เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีดำนะครับ แล้วก็หญิงสาวใส่เสื้อสีขาว ชุดเดรสสีขาว
Huh?
โอเค เหมือนแบบเดินมาเจอกัน เออ นี่ไงใช่ไหม เดินมาเจอกันเลยนะครับ
Oh.
ในวันฝนตกประมาณนั้น โคมไฟก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วเราต้องทำอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง ลิสต์การทำนะครับ ก็ให้เปิดเพลงก่อน แล้วก็ทำอาหารเช้า เอ่อ เขียนประวัติส่วนตัวนะครับ เรซูเม่นะ แล้วก็ทำกาแฟ แล้วก็ไปเพ้นต่อ โอเค เพลงคืนนี้
Hmm.
อ่า ฉันจะเปิดเพลงสักหน่อยแล้วกันนะ เป็นการ เอ่อ เรียกแรงบันดาลใจ โอเค ใส่เทปเข้าไป อ่า เพลงมาแล้วครับ
Yeah.
โอเค ตอนนี้เพลงมาแล้วนะ ต่อไปเราทำอะไรดี โห เพลงก็เพราะนะครับ ชิลดีว่ะ อาหารเช้า อ่า นี่ครับ
Mhm.
อืม เพลง โห ขนลุกว่ะ คือแบบผ่อนคลายอ่ะ เออ อืม อ่ะ ทอดไข่ เดี๋ยวมันต้องเปิดเตาแก๊สก่อนมันเนี่ย โอเค ไม่ต้องนะ ตอกไข่ตอกยังไง โอเค ทอดได้เลยครับ แล้วก็ขนมปัง อ่ะ ปิ้งซะ ขายได้ยัง ได้แล้วมั้ง โอเค
Got it.
แหมกินช่างน่ากินเหลือเกินนะเนี่ย มัวรออะไรกันอยู่ล่ะ กินซะเลยอ่า โอเคขนมปังครับ ประกบทาเนย กัดซะ โห คืองานภาพดีมากครับ เรียบร้อย ต่อไปเรซูเม่ อันนี้ป่ะเรซูเม่ เหมือนเขียนประวัติส่วนตัวนะครับ ที่จะไปจัดแสดงผลงานที่แกลเลอรี่ในนิวยอร์กอะนะ อ๋อ กดพิมพ์ได้เลยแฮะ Dear Barb เหรอ โอเค พิมพ์ไปพิมพ์ไป ปึ๊บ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  ก็เขาบอกว่าหวังว่าคุณจะได้จดหมายนี้ เอ่อ ฉันเป็น graphic designer นะ แล้วก็เป็น illustrator ใช่ไหม ก็แบบออกแบบผลงานอะไรพวกนี้แหละมั้ง ประมาณนั้น ผลงานศิลปะ ก็ผลงานศิลปะนะครับ เป็นสิ่งที่ฉันหลงใหลมากที่สุดในชีวิตเลยนะ หวังว่าคุณจะพิจารณาฉันให้เป็น เอ่อ ส่วนหนึ่งในการจัดแสดงในปีหน้านะ ขอบคุณ
Alright.
โอเค อ่า เขียนเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็กาแฟนะ กาแฟนี้ เอ่อ เอสเปรสโซ่หรือเปล่าเนี่ย อ่ะ เทเข้าไป คือชอบการเคลื่อนไหวของเขามากเลยอะ เออ มันดูเป็นการ์ตูนดีเนอะ จีบีชัดๆ เนี่ยดูดิ เออ อ่ะ แก้วกาแฟครับ แล้วก็เทเลย กาแฟยามเช้า แหมกินนี่แหละ ฉันชอบที่สุดเลยนะ
Okay.
แล้วก็เดี๋ยวผมขอดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรไหม ตรงนี้ เป็นทุ่งหญ้าที่เงียบสงบนะครับ แล้วก็มีภูเขาขึ้นมาด้วยนะ แต่ว่าเหมือนอะไรมันหายไป
Hmm.
อืม เอ้ย นี่มีอีกรูปนึงนี่หว่า รูปคนน่ะ เหมือนเป็นพวกร้านขายของนะครับ แล้วก็มีผู้หญิงใส่เดรสสีขาวกับร่มสีแดง แล้วก็ชายหนุ่มครับ ชุดสีดำ
Hmm.
โอเค อาจจะเป็นเรื่องราวที่ต่อกันหรือเปล่านะ สามภาพแล้วนะครับ คล้ายๆกันเนี่ย อือฮึ เช็คทีละจุดแล้วกันนะ อันนี้เป็นถังสีที่ว่างเปล่านะครับ เอาเดี๋ยวเรายังไม่ได้วาดรูปอ่ะ อยากดูก่อน เอานี่ไงชายแก่ครับ แล้วก็แมวของเขา สวัสดีจ้า คุณเป็นไงบ้าง ก็ชายแก่ก็เมินเราทุกวันเลยนะครับ แล้วเขาก็ทำงานของเขาต่อไปนะ เฮ้ย รูปนี้คุ้นๆแฮะ เออ
Wow.
ว้าว แมวนี่ดูแบบ นอนแบบนอนสบายเลยอะ <laughs> เออ อ๋อ แล้วสเก็ตครับ แมวแก่กับชายชรา อ่า เออ มีใครเป็นไหม เวลาแบบ เอ่อ ร่างขาวดำอ่ะ โห ยังสวยเลยครับ แล้วพอลงสีปั๊บเละ <laughs> Old man's Old cat อ่า ชายชรากับแมวชราของเขา แล้วก็ตรงนี้ สเก็ตซะเลย ไม่สนใจฉันใช่ไหม ขอสเก็ตซะหน่อยละกัน ผมมันก็สเก็ตยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเค น่าจะได้แล้วมั้ง ก็เป็นชายแก่ที่อาศัยอยู่ตรงข้ามถนนกันนะครับ เอ่อ เหมือนว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน landscape นะครับ แล้วก็การ paint สีน้ำมันนะ อือฮึ เขาก็จะ paint ผลงานตลอดเลยนะ แบบไม่ ไม่สนใจฉันเลยอะ่ะ ก็บางทีชีวิตเขาอาจจะผ่านเรื่องราวมาเยอะนะครับ ก็อยากรู้ว่าเรื่องราวของเขาเป็นยังไง โอเค แล้วก็ภาพนี้คุ้นมากเลยครับ มีแสงกระพริบด้วยนะ
Oh.
อืม บอกว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างคุ้นเคยเลยนะครับ สเก็ตซะ อ๋อ นี่คือเราไปลอกผลงานเข้ามาใช่ไหม <laughs> อ๋อ คือภาพทุ่งหญ้าใช่ป่ะ เออ ภาพทุ่งหญ้านี่ โอเค อันนี้คือหนึ่งในผลงานของชายแก่นะครับ ที่เขาวาดไว้ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบ เออ คล้ายๆภาพวาดในห้องของเราด้วยนะ โอเค แหม ยังชิล จิบกาแฟซะหน่อย นี่ไง กล้องหันมาเองเลยนะครับ แต่ผมขอไปดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็วิทยุที่เราเล่นเพลงไป ข้างบนเหมือนเป็นประกาศนียบัตรใช่ไหม ประมาณนั้น นี่เป็นภาพวาดครับ ก็เป็นทุ่งข้าวสีทองนะ แล้วก็มีที่วาดรูปอยู่ครับ งานนี้ดูสวยแฮะ
อ๋อ
ก็แสงแดดตอนเช้ากับที่นั่งแล้วก็
อ๋อ
กาแฟสักแก้วนะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย อย่างแหลม อันนี้เป็นอะไรทุ่งลาเวนเดอร์เหรอ โอเคเป็นลาเวนเดอร์ครับ อันนี้ประตูไปไหนเนี่ย เหมือนเปิดไม่ได้ครับจนกว่าเราจะทำงานให้เสร็จนะที่จะไปแสดงโชว์นะครับ อันนี้เป็นพวก เอ่องานสเก็ตของเก่าปะเหมือนเป็นงานฟรีแลนซ์นะครับ ที่เคยทำมาก่อน นี่เป็นนิยาย ก็ฉันจะอ่านทุกคืนเลยนะก่อนนอน นี่เป็นสเก็ตบุ๊กครับ นี่คือสิ่งที่ต้องทำโอเค เอ่อฝั่งนี้ กินข้าวอีกได้ไหม <laughs> เอาไม่ได้นะครับเรากินไปแล้วโอเค ดีมอน อันนี้เป็นพวกงาน อ๋อนี่คืองานแสดงโชว์ครับ น่าจะไปแสดงได้นะ ฝั่งนี้เป็นนิยายที่ชื่นชอบครับแล้วก็เป็นแบบมุมเอาไว้ผ่อนคลายนะครับฝั่งนี้ เฮ้ยนี่คืออะไร สีเด่นมาเชียร์ เป็นกล่องไม้ที่มีดอกทานตะวันนะครับ
อืม
เหมือนว่ามันจะเป็นแบบให้กดปะ
อืม
แต่ยังกดไม่ได้นะ เนี่ยคือเกมมันก็จะผสมแนว puzzle เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นสเก็ต โอเค ก็น่าจะหมดแล้วนะครับห้อง เฮ้ยมีแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะมีเถาวัลย์ด้วยอ่ะเออแบบ ดูดีแฮะ แต่ระวังงูนะ <laughs> โอเคก็คือรูปนั่นแหละมาตาม quest ครับมา โอเคเราก็เจอแล้วนะครับที่รูปที่เหมือนกันนะ อะไรมันหายไปก็น่าจะเป็น เอ่อพระอาทิตย์นะครับที่หายไป จุ่มสีซะหน่อยแล้วก็ทาซะ โอเค อ๋อมีแบบมีของออกมาด้วยนะครับ ก็เหมือนเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆนะครับจากดอกทานตะวันนะแล้วก็ลงท้ายด้วยตัว J ด้วย J คือใครอาจจะเป็น ลุงหรือเปล่า เนี่ยใครคือ J ก็ไม่รู้นะ อันนี้คือ
Oh.
อ๋อต้องมาประกอบกันครับ เป็น puzzle กระดาษโดนฉีกไว้ เกมก็ไม่น่าจะยากนะ นี่ไหม โอเค เรียบร้อยครับ สามชิ้น อ่ะมันคือไอ้ตัวกล่องจริงด้วยครับ
Hmm.
เหมือนว่าฉันเคยเห็นรูปร่างนี้มาที่ไหนมาก่อนนะ ภายในห้องเนี่ย ก็คือกล่องเมื่อกี้แหละ โอเค
Oh.
แล้วก็ กดสีเข้มหรือปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ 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 อันนี้ปะ โอเค ใช่ครับ
Huh?
เจอสีเขียว ทีนี้เราก็เอาสีเขียวไปทำงานต่อได้แล้วนะ เออ เพราะว่าเริ่มต้นเรามีแค่สีเหลืองสีเดียวนะครับ อ่า ทาสี
All right.
บีบสีซะ สีเขียวคือยาวๆ อ่า สีเขียว ตรงนี้ เอาสีเปิดอะ <laughs> ข้างล่างนิดนึง แล้วก็ยาวๆนี้
Aha.
แล้วก็ โอเค ยาวลงมา เรียบร้อย ผู้หญิงก็ดูเท่ดีนะ โอเค เหมือนเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือเราได้เล่นเป็นลุงแล้วใช่ไหมรอบนี้ เพลงก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะ โอเค เล่นเป็นลุงครับ อันนี้ไงเจ้าเหมียว แหม เหมียวเหงา แมวสีส้มแล้วก็สับกับสีขาวนะครับ กำลังแบบยืดเส้นยืดสาย <laughs> ประมาณนั้นเอ้ยแต่ว่าห้องลุงยังไม่มีตรงนี้เลยนี่ เออผลงานหายไปแล้วครับ อันนี้หรือเปล่ากำลังทำ ลองกดดูสิ โอเคนี่ไง ก็เราก็วาดรูปเสร็จแล้วนะ ลุงวาดรูปเสร็จแล้วครับ อืม เป็นทุ่งหญ้า แล้วก็มีแสงพระอาทิตย์ด้วยนะ อันนี้คืออะไร เอ๊ะ มันก็เหมือนแพทเทิร์นอันนั้นเลยนี่ เออ เป็นแพทเทิร์นเหมือนกันเลยนะ ก็เขาบอกว่า เรื่องราวหลังรูปภาพนี้มันคืออะไรกันแน่นะ ต้องติดตามต่อไปนะครับ อ้าว จบเลย เฮ้ยผมว่ามันก็อบอุ่นหัวใจดีนะครับ ดูแบบขนลุกอะ่ะ เออ ขนลุกจริงนะเนี่ยดูดิ ขนแบบขนตั้งเลยอะ <laughs> มันก็ดูผ่อนคลายดีนะครับ แบบแอบมีซึ้งๆด้วยนะ เรื่องราวก็น่าติดตามนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อ น่าสนใจดีเกมนี้ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในตัวเต็มนะครับ ตอนนี้มาเล่นเท่านี้นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย